สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ คันนี้ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ Toyota Hilux Sport Rider เครื่องยนต์ 3,000 เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 4 ล้อ คันนี้ปี 2004 ค่ะ D4D แล้วนะคะ Common Rail นะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะ เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ ลายไม้รอบคันเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 289,000 บาทนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ระบบ central lock ค่ะ ดาวน์ 50,000 บาทขึ้นไปนะคะ ผ่อนเดือนละ 7,000 บาทค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะมีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะเบาะ3แถวกว้างนั่งสบายแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยนะคะ มี rack หลังคาด้านบนด้วยค่ะ ขนของได้เยอะเลยนะคะ คันนี้พร้อมลุยเลยนะคะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ใครกำลังมองหารถเกียร์ออโต้ขับเคลื่อน4ล้อนะคะ แนะนำรถคันนี้เลยนะคะ Toyota Hilux Sport Rider เครื่องยนต์ 3,000 เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน4ล้อคันนี้ปี 2004 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ